สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับหนุ่มๆเข้าสู่ A'Lure Runway 1 ชั่วโมงเต็มนะคะ ที่หนุ่มๆนะคะ จะได้เจอสาวๆ Allure ที่รวบรวมเนื้อหาเรื่องราวที่คุณต้องรู้ เรื่องราวน่าสนใจต่างๆ มารวบรวมไว้ที่นี่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสุดมันกีฬาสุดโดน สาวสวยในงานปาร์ตี้ และเบื้องหลังความเซ็กซี่กับ Allure Magazine บอกได้เลยว่าครบทุกฟังก์ชันที่คุณหนุ่มๆ ต้องชม
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้ง 3 คนนิกกี้
นุกซี่
นุกซี่ของขวัญนะคะ ก็อยู่กันที่งาน Super Car Import 2013 ที่เมืองทองธานี
รถในงานนี้นะคะคุณผู้ชมคัดสรร Import เข้ามาเป็นแบบ Luxury นุ๊กซี่นะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปชมงานข้างในก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ
ว่าจะมีรถอะไรที่น่าสนใจ
ใช
มีอะไรที่โดดเด่น
่
และจุดประสงค์หลักของการจัดงานครั้งนี้คืออะไร
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ กับช่วง Find for You
Bye for you
ตามมาเลยค่ะ เอาละค่ะ กลับมาสู่ช่วง Find for You ค่ะ ช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้ว่าเราเนี่ยจะออกไปหาเรื่องราวที่น่ารู้เรื่องขั้นเทพที่คุณผู้ชายหลายคนเนี่ยควรจะรู้มาให้คุณผู้ชมได้รู้จัก และก็รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับผู้จัดการงานเท่ๆ เจ๋งๆ อย่างนี้แล้วค่ะ
ใช่แล้วนะคะอยู่ข้างๆนุกเอง สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่
แนะนำตัว
ะ
ะ
กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ชื่อภาคินครับ เรียกง่ายๆว่าชื่อซีครับ
พี่ซีคะนุกอยากทราบวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้หน่อยค่ะ
จัดมาเพื่อ ดึงดูดเม็ดเงิน หรือว่าแม้กระทั่งคือจัดให้เป็นไฮไลท์ของประจำปีของบริษัทของเราเลย
อืม อ๋อ
ในการนำเข้ารถต่างๆ หลายๆหลาย ๆ ประเทศที่ซึ่งหาดูได้ยากมาก
อืมแล้วไฮไลท์ของงานนี้ล่ะคะพี่ซี
คือไฮไลท์ของงานเนี้ยจะอยู่ที่รถที่แพงที่สุด
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็รถหายากที่สุด
แพงที่สุดหายากที่สุด
หายากที่สุด
ใช่อย่าง
บอกนิดนึงได้ไหมคะแพงที่สุดนี่จำนวนเงินประมาณเท่าไหร่คะ
คือก็ที่ออกไปอย่าง lamborghini ก็30กว่าล้าน มีคนจองไปแล้วเมื่อ2-3 วันที่แล้วนี้
จองแล้วเรียบร้อยด้วยแล้วรถที่หายากที่สุดล่ะคะพี่ซี
หายหมดแล้ว
ก็ในโซนคลาสสิก GT Exotic นะฮะจะเป็นโซนที่
ค่ะ
รถเก่ารถโบราณซึ่งหาดูได้ยากแล้วก็มีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้
นี่เรียกว่าเป็นคุณค่าทางจิตใจ
นี่ ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือเปิดให้ชมทั้งหมดเลยเหมือนกัน
เปิดให้ชมครับเปิดให้ชมฟรีครับ
ไม่พลาดแน่นอนโซนนี้นุกซี่ขอชิงนำไปก่อนเลย
แต่ว่านอกจากรถสวยๆแล้วเนี่ยข้างๆคนเนี่ยอ้อมล้อมไปด้วยสาวที่สวยที่สุดในงานนี้เลยนะคะ
มีสาวสวยด้วย ใช
เรียกว่าเป็น่มิสของ งานนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆงานนี้จัดมาเป็นปีที่ 4 แล้วแล้วก็น้องก็เป็นรุ่นที่
ค่ะ
4 นะฮะน้องก็เป็นรุ่นที่ 4 ก็เป็น
นี่
Miss Super Car รุ่นที่ 4 แล้วนะฮะ
ให้น้องเขาแนะนำตัวสักหน่อยดีไหม
แนะนำตัว
ใช
ดีครับลองให้น้
เริ่
่
มจาก
องเขาแนะนำตัวดีกว่า
คนแรกเลยสวยสุดสวยสุด
อันดับที่1เลยดีกว่า อันดับที่1สวยสุด
ค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋กานิกาขันแก้วค่ะ
ค่ะ
ชื่อเล่นว่าอะไร สวัสดีค่ะ ลิลลี่ชัชนันท์สอนรัตนสกุลค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ
ลิลลี่ค่ะ
น้องลิลล่
นี
ี่
มาดูนะคะรองอันดับ2ของนุ๊กซี่บ้างสวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
นั่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนินิว รัตยากัมพลาสิริรองอันดับ2 Miss Super Car 2013 ค่ะ
น้องนินิวนะคะและอีกหนึ่งคนอันนี้เป็นมิสพาบรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมนะคะ สอนชัยราม Miss Popular ค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ซีนะคะพูดเชิญชวนนะคะคุณผู้ชมเนี่ยมาในงานนี้นิดนึงค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะฮะคนที่รักในความเร็วแล้วก็รักในความหรูของรถในแต่ละรุ่นเนี่ยคืองานนี้เรารวมเขาเรียกว่ารวมทั้ง auto dealer รวมทั้งตลาด grey เนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่า ทั่วเมืองไทยเลยฮะเข้ามาอยู่ในงานนี้งานเดียวนะฮะจริงๆแล้วในนี้ scope ของราคารถเนี่ย เริ่มที่ตั้งแต่2 ล้านจนถึง40
ค่ะ
2 ล้าน
ล้านอะไรเงี้ยฮะก็ลองดูมา
และสำหรับใครที่พลาดในปีนี้นะคะมาปีหน้าได้
ใช่ครับจัด
ค่ะ
จัดทุกปีแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ซีนะคะแล้วก็น้องๆมากนะคะ
ทุกปีฮะใช่
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาแล้วนะคะที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมรถ Super Car ข้างในไม่ว่าจะเป็น Lamborghini Ferrari นะคะและรถเจ๋งๆอีกมากมายถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยดีกว่าค่ะ
นอกจากในงานนี้นะคะจะมีนวัตกรรมยานยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วเรายังมีโซน Classic GT and Exotic โซนนี้นะคะบอกว่าเปิดเอาใจคนที่รักรถ Super Car รุ่นเก่ารวมอยู่ในโซนนี้กว่า 30 คัน
ว้าว
ยังไม่พอเพียงแค่นั้นยังมีรถที่มีแค่คันเดียวในประเทศไทยเท่านั้น
ว้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรามี หนุ่มหล่อที่จะรอให้ข้อมูลของเราอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราไปหาพี่เขาเลยดีกว่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ดีครับชื่อนอตตี้นะฮะ ผมเป็นเจ้าของบริษัท Grand Touring นะฮะรถวันนี้เนี่ยเรามีรวมทั้งหมด25 คันนะครับ
อ่า
จะเป็นทั้ง Porsche จะเป็นทั้ง Lamborghini จะเป็นทั้ง Ferrari นะฮะ Mercedes-Benz BMW นะฮะ
ว้าว ได้ค่ะว่าพี่นอตตี้เนี่ยจะแนะนำ คันหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นไฮไลท์ของในโซนนี้
ได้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 เอาสองคันเลยก็ได้เพราะ
สองคันเลย
ว่ารถมันเยอะเหลือเกินนะครับ
ใช่เพราะตอนนี้
ค่ะ
ใช่แล้ว
ขวัญอยากรู้ว่าเนี่ยในโซนนี้เนี่ยรถคันไหนคลาสสิกแล้วก็เก่าที่สุดเพราะว่าขวัญเป็นคนที่ชื่นชอบรถแบบว่าสปอร์ตรถเก่าอยู่แล้ว
นะครับ นะครับ
รถอย่างเดียวเหรอ
รถอย่างเดียวสิถ้าคนก็จะดี
คนด้วยไหม
อย่าใช้คำว่าเก่าเลยอย่าใช้คำว่า
มาก คลาสสิก
โบราณคลาสสิกดีกว่า
ใช้คำว่าคลาสสิกดีกว่า
โบราณนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะ
จะเห็นสิ่งที่เรามีเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะโชว์ให้คนเห็นว่าเนี่ยรถ
ค่ะ
Super Car ในอดีตเนี่ยเมืองไทยเราก็มีมาก่อน
อ๋อ มีมานานแล
นะครับเพราะฉะนั้น้เนี่ยเดี๋ยวเชิญทาง
ว
ไปดูไฮ
นี้เลยแล้วกัน
ค่ะ
ไลท์คันแรกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมตามเลย
โอเคครับ นี่คือ Lamborghini นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
Lamborghini Diablo นะครับ
อืม
ผลิตมาปี 1992 แต่ไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าถ้าคุณดูใกล้ๆเนี่ย
1992เหรอคะนี่มันเหมือน
20
ก่อนเราเกิด
รถใหม่มาก
นะครับ
อีก
เลยนะ
นะครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณดูใกล้ๆนะฮะหรือว่าคนที่บ้านได้เข้ามาชมอย่างแท้จริงนะฮะจะสังเกตดูเนี่ยเหมือนกับรถใหม่เพิ่งออกมาจากโรงงานเจ้าของเนี่ยรักรถคันนี้มากนะฮะแม้กระทั่งรายละเอียดนะฮะแม้กระทั่งกระเป๋าเดินทางที่เหมาะกับรุ่นเข้ากับรุ่นนี้ก็ยังมีอยู่ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเนี่ยจะได้เห็นว่า
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยที่คนเข้ามาชมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเพิ่งออกมาใหม่เลยนะฮะจุดเด่นของคันนี้นะฮะอยู่ตรงนี้
อืม
ว้า
ว้าว
นะครับ
ว
นะครับ นะครับ Lamborghini เนี่ยนี่คือเอกลักษณ์ของรุ่น
ขวัญ ค่ะ
รถที่มี 12 สูบนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
Murcielago ขึ้นมานี่ก่อนจะเป็น Murcielago หรือ Aventador ที่มีอยู่ในตรงที่มีขายอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็มีรุ่นนี้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ Diablo นะครับสังเกตภายในนะฮะเหมือนกับของใหม่หมดเลยนะฮะ
เหมือนมากค่ะ
ใช่
เก้าอี้
เพราะว่าเคย
เห็น
นะฮะเนี่ย
เห็น
ว่าขับไม่เยอะด้วยใช่ไหมคะไม่ถึงพัน
ไม่ค่อย ไม่ถึง1,000 กิโลอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ถึง 1,000 กิโล
20 ปีเนี่ยนุกว่าถือว่าคลาสสิกแล้วนะ
ใช่ ใช
คลาสสิกมากค่ะ
แต่อ่ ยากดูสุดยอดของความคลาสสิกในโซนนี้รบกวนพี่
อืม
โอเคครับได้ครับได้ครับ
นอตตี้นะคะ
ใช่ แนะนำ
เมื่อกี้นี้ผมอธิบายเรื่อง Lamborghini Diablo นะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็อันนี้เป็นอีกคันหนึ่งเป็น Lamborghini เหมือนกัน Lamborghini Countach
ค่ะ
ครบรอบ 25 ปีของบริษัท ปีนี้เนี่ยครบรอบ 50 ปีของบริษัทพอดีเลย ผมก็เลยเอา 2 คันนี้มาในโชว์เพื่อจะแบบเหมือนกับว่าฉลองไปในตัว
อื
นะครับ คือก่อนที่จะเป็น
ม
Diablo คันเหลืองเนี่ย
คันนี้ใช่ไหมคะคันที่แนะเมื่อกี้
นะครับ เรามีคันนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็
อันนี้เป็นรุ่นพี่
ใช่ แล้วก็เสน่ห์ของรถ
รุ่นพี่
Lamborghini รุ่นนี้เนี่ยก็คือเหมือนกันคือเริ่มต้นด้วยประตู
ค่ะ และคันนี้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่ามีแค่เพียงคันเดียว
ใช่ใช่ใช่
นะมีแค่เพียงคันเดียวในประเทศไทยเท่านั้น
ว้าว
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะมาสัมผัสคันนี้แบบใกล้ๆพี่นัตตี้บอกแล้วว่าใจดีสามารถเข้ามาดูใกล้ๆได้
ค่ะ อ่
ได้ครับ
นะคะ
า
ได้ครับ
เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ
ได้ครับอยากจะรู้รายละเอียดอะไรนี่ผมอธิบายให้ได้หมด
ค่ะ โอ
วันนี้ดีใจมาก้เลยที่เรามีคิวกัน3 คน
นั่นน่ะสินะ
เออขออีกหนึ่งคันละกัน
ขออีกคันหนึ่งละกันค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวต้องเดินไปทางนู้นนะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกกัน
ค่ะ ได้ค่ะ อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะที่เป็นไฮไลท์ของในโซนนี้
ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะฮะ
ค่ะ
อันนี้มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับรถคันนี้มีอายุ
ค่ะ
40 ปีละรถคันนี้เนี่ย คือ Ferrari 365 GTB4 นะครับหรือว่าชื่อเล่นว่าชื่อ Ferrari Daytona
Very Daytona
นะครับจะสังเกตดูเนี่ยผมเอาชุดปิกนิกของ Ferrari มาให้เข้ากับรถนะ
ค่ะ
มีชุดปิกนิกด้วย
ครับเพราะ นะครับมีชุดปิกนิกนะครับคือผมทาง
น่ารักใช่ไหม
Grand Touring เราอยากจะบ่งบอกถึงชีวิตของการขับรถนะฮะขับรถไปเสาร์อาทิตย์นะฮะไปปิกนิกไปพักผ่อนนะครับแล้วก็ขับรถเป็นระดับแบบนี้รถคันนี้มีอยู่แค่2คันในประเทศไทยนะครับแล้ว
อืม พักผ่อน relax ค่ะ
อ๋อ
ก็เอกลักษณ์ของอันนี้เนี่ยก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยถูกเก็บไว้หลายปีนะฮะสภาพเนี่ยคงเดิมอยู่อย่างที่มันตอนเริ่มต้นมาเมื่อ
อ่า
40 ปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวพาดูข้างในทุกอย่างที่คุณเห็นเนี่ยคือที่มันเริ่มต้นมา 40 ปีที่แล้วนะฮะสภาพที่มันเจอมานะฮะโดนจอด เก็บเอาไว้นะฮะสะสมมานะฮะแม้กระทั่งเก้าอี้นะฮะของคนขับเนี่ยยังมีรอยขาดมีรอยโดนแดดโดยมีรอยนะครับ
ก็คือเป็น
ไอตัว
ดั้งเดิมจริงๆของเขามา
ใช่ แม้กระทั่ง
พวงมาลัยแตกเลยใช่ไหม
พวงมาลัยเนี่ยยังเป็นของเดิม
ก็ยังมีรอยร้าว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกที่ความสวยงามมันอยู่ตรงที่ว่าต้องทำขึ้นมาใหม่หรือบูรณะขึ้นมาใหม่หมดนะครับเสน่ห์ของรถ โดยเฉพาะรถคลาสสิก GT หรือว่ารถ Exotic Car เนี่ยมันอยู่ที่ว่า
ค่ะ
มันเป็นของดั้งเดิมนะครับนั่น
ค่ะ
เป็นต้นฉบับของเขา
คือสิ่ง ใช่
ต้นฉบับ
มา
เป็นต้นฉบับของดั้งเดิมเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้โชว์ทั้ง
จริงๆนะ
ความแตกต่างนะฮะว่าโอเคถ้าสมมติบูรณะกันให้ดีๆแล้วเนี่ยเมืองไทยเนี่ยก็มีฝีมือในการเก็บรถที่ดีพอสมควร
คือนุกเคยมาเดินในงานนี้นะพี่นอตตี้ก็คือ
นะครับ ครับ
อยู่แค่รอบๆไม่เคยได้เข้ามาสัมผัสนะคะรถ
ครับครับ
ไม่เคยแบบมีใครเปิดให้ดูอย่างนี้
คลาสสิก ใกล้ชิดขนาดนี้เลยนะคะวันนี้ถือว่าเป็นบุญชีวิตมาก
ใช่ใช่ใช่ ดีครับ
อ่า
ดีครับดีครับต้อง
วันนี้ขอบคุณพี่นอตตี้มากนะคะ
ขอบคุณมากเลยที่แวะมาจ้าสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เจ้ มางานนี้นะบอกตรงๆเลยว่าถ้าผู้ชายคนไหนนะมีตังค์เหลืออะไรอย่างเงี้ยดาวให้ขวัญสัก 80% ได้ไหมขวัญยินดีผ่อนให้เลยอะ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
ดาว 80%
อย่างนี้ขวัญจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่อ่ะ
ดาว 80% ผ่อนเดือนละพันได้ปะ
ฉันว่าปล่อยของขวัญนั่งฝันไปคนเดียวก่อนนะและนี่นะคะก็คือสิ่งที่พวกเราสาวๆ
เออก็ว่ากันแหละนะคะ
Allure สรรหามาให้คุณผู้ชมนะคะได้ชมกันนะ
ใช่แล้ว
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาสัมผัสนะคะกับรถ
ค่ะ
Super Car import car แบบ
อ่ะ
luxury มากอะคุณผู้ชมก็สามารถมาได้นะคะที่เมืองทองธานีนี่มาได้
อ่ะ ใช่แล้วนะคะแล้วคุณผู้ชายคนไหนที่ชื่นชอบความเร็วความแรงและก็ความเท่ด้วยนะคะ
อยาก
ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยเพราะว่าพวกเรานะคะจะพาไปงานแข่งดริฟต์รถแน่นอนค่ะกับช่วงหน้าช่วง Sport Insight